แต่อย่าไปลงเฟซนะ
การขาย
อ่าไม่ลงครับ
บนขายนะ
อ่าอ่า
เอาสรุปจะขายหน้าหรือจะขายของเล่น
อ่าโอเคเบอร์ลินจะขายของเล่นให้พ่ออันเนี้ยในราคาสี่สิบบาท เพื่อที่จะเอาเงินสี่สิบบาทไปซื้อ
เอาพ่ออยากรู้ข้อดีข้อเสีย
ไปซื้อขวาน
ขวานอ่ะ
ครับ
คราวนี้เบอร์ลินต้องนำเสนอครับเอาเชิญครับ
ครับ นี่ เป็นของเล่นโบราณ ข้อดีของมันคือมันสามารถทำให้เกิดลมได้แทนสิ่งที่ใช้ไฟฟ้า
อืม
เช่นพัดลมเช่น
โอ้โฮ
อืม
แอร์
โอ้โฮ
อือฮึอ่ะ
วิธีการใช้
อืม
คือการหมุน
อ่าหมุนยังไงครับลูก
ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวดิดิ
โอ้โฮ ลมมาเลยอะ หมุนสองข้างครับ ลมมาเลยอะครับ ไหนดูสิ
อ่า
เออ โอ้เย็นมากเลย โอ้โฮ
อ๋อนี่ขนาดดังสองแอดเนี่ยนะ
โอ้โฮ เย็น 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 เย็น
ดังสองแอดนี่ลงมาแล้ว
อ่ะดูสิ เอา เอาข้อดีอีกสักสองสามอย่างสิลูก ดูสิ
ข้อดี
แล้วก็
สองสามข้อ
ต่อมาคือ
อีกสักสองสามข้อ
เสียงแอดอาร์ตนี่คือสามารถใช้ไล่พวกสัตว์
โอ
พวกนี้ได้
้
อือฮึ
พวกสัตว์อะไรบ้างครับ
เอิม พวกสัตว์ที่เป็น
พวกสัตว์ฟันแทะ
อือฮึ
หนู
พวกสัตว์ฟันแทะแล้วก็
อือฮึ
เอาไปทำเป็นเสียงรถได้
อืม ยังไงอะครับทำยังไงให้ดูหน่อยสิครับ
โอ้โฮสุดยอดเลย
ก็ตอนที่มัน
มันต้องแบบไล่ step ไหนอะครับ ทำเสียง step ไหนลูก
อืม
ไล่จากช้า
อ๋อ
โอ้
ไล่จากแบบค่อยๆเอาความเร็วยัดเข้าไป
เหรอ โอ้โฮข้อดี
อ่า
โอ้โฮ
ฮะ
ข้อดีมันเยอะขนาดนี้นี่ แล้วพ่อจะปล่อยให้มันหลุดมือได้ไงเนี่ย พ่อต้องซื้อไว้แล้วเนี่ยข้อดีขนาดนี้
เท่าไหร่จะขายพ่อเท่าไหร่
ขายพ่อเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ลดหน่อยได้ไหมอะ
แต่
ครับ แต่อะไรครับลูก
เรื่องแบตบนรถล่ะ เดี๋ยวจะลดให้
เกี่ยวอะไรกับแบตรถ โอ้ เย็นมากเลย โอ้ เสียงแอดแอดอาร์ตเอียดอาร์ตนี่ก็เอาไว้ไล่หนูได้ด้วย
อ้าวเพิ่งมีข้อดีสองข้อเองอะ
แต่มันจะ ดูน่ารำคาญหน่อยนะ
อ้าว
โอ้ ข้อดีแค่นี้พ่อก็ซื้อแล้ว ไหนดูสิ สี่สิบบาทเหรอ แล้วนี่ไปซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
I don't know
อ้าว ตังค์ไม่มี <laughs> ตังค์หมดแล้ว เหลือยี่สิบบาทได้ไหม
ได้
อ่ะ เอาไป
พอได้อยู่
ขอกับแม่อีก ยี่สิบ
เอาลองบอกข้อดีอีกสองข้อสิ เดี๋ยวแม่จะหาให้อีกยี่สิบ
อีกสองข้อเหรอ
อืม
คือมันสามารถใช้
ถือสิครับ present ก็ถือสิลูก
ซึ่งมันสามารถใช้ในการแบบบอกตำแหน่งได้ในระยะใกล้ๆอ่ะ
เออสุดยอด
อือหือ
ส่งสัญญาณ
เช่นพอ
ยังไงครับ
ขอความช่วยเหลือ
เราหลงป่าถ้าเกิดมีคนอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
คนที่เราหลงกับเขาอ่ะ แต่ว่าเขาก็อยู่ เขาก็หลงป่าเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้อยู่หลงไกลขนาดนั้น
อ่าฮะ
อยู่ใกล้ๆเรานิด
อืม
ครับอ่ะใช้ยังไง
นึงแล้วก็ส่งเสียงแล้วก็ให้เขา
ส่งเสียงขอความช่วยเหลือทำไงอะลูก
ตามเสียงทิศมา
โอ้ ให้เขามาหลงกับเราด้วยกัน
โดยการหมุน
อ่ะ ขอความช่วยเหลือหน่อย
แล้วก็หมุนหมุน ถ้าเกิดเขายังไม่ค่อยได้ยินแล้วก็เพิ่มความเร็วเข้าไป
ต้องหมุนแรงๆอ่ะเพิ่มความเร็วยังไงครับ
แป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้มือหมุน
อืม อ๋อ อันนี้คือใช้ช่วยขอความช่วยเหลือ
ได้ด้วย
อ
อ่า อีกข้อหนึ่งล่ะครับ
ืม
และก็ถ้าเกิดพวกคนตัวเบาๆอ่ะ ถ้าเกิดตัวเบาไม่ค่อยกินข้าว
อือฮึ
ถ้าเกิดหมุนแรงๆก็ บินเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย
เหรอ นี่
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
นี่ ถ้าเกิดว่าไปซื้อลูกชิ้นแล้วเขาไม่มีไม้เสียบลูกชิ้นให้ นี่สามารถ
แล้วก็เสียบได้
ทำเป็นที่เสียบลูกชิ้นได้ เข้าปาก เข้าปากได้ด้วย เห็นนะ
อ๋อ อันนี้ก็เลยจะมาขายสี่สิบแล้วพ่อซื้อเท่าไหร่
อืม พ่อซื้อสี่สิบ แต่พ่อมีตังค์ยี่สิบ
นะสิบไม่เป็นไรลดให้
แล้วอีกยี่สิบ
<laughs> พ่อค้าใจดีซะด้วย
ยี่สิบ แล้วอีกยี่สิบไปหาที่ไหนอะ
แม่ I don't know เพราะว่า my mom have แล้ว
แล้วเราจะแบ่งกันยังไงอ่ะ พ่อแบ่งพ่อ พ่อจ่ายยี่สิบ แม่จ่ายยี่สิบ แล้วเราจะแบ่งของนี้กันยังไงลูก
เล่นเล่นคนละวัน
ฮะอันนี้ไหมเล่นคนละวัน
แบ่งกันเล่นคนละ
เล่นกันคนละวันไง เล่นกันแบบตามระดับความสูงอ่ะ
อืมฮึ
เบิร์ดเล่นคนที่สามแม่เล่นคนที่สองพ่อเล่นคนที่หนึ่ง
อ้าวขายแม่แล้วเราจะมาเล่นได้ยังไงอ่ะ
คือเราเล่นได้กันทั้งหลายๆคนไง เพราะว่าซื้อกันสองคนไง ก็ต้องมีใช้ให้เลือกบ้าง
เอ่อ เบอร์ลินได้ของเล่นชิ้นนี้มาสิบบาท
ใช่
แล้วเบอร์ลินจะมาขายพ่อกับแม่สี่สิบ
ครับ
โดยมีคุณสมบัติสี่อย่าง
งั้น
แล้วพ่อซื้อยี่สิบ
เบอร์ลิน
แม่ซื้อยี่สิบ แล้วเบอร์ลินจะแบ่งของอย่างนี้ยังไงอะครับ
ไม่มีวิธี
ก็แบ่งกันเล่นคนละสองวัน
แบ่งกันเว้นคนละสองวัน
อันนี้เป็นของเล่นของพ่อกับแม่แล้วนะ ไม่ใช่ของเบอร์ลินแล้วนะ
ครับ
โอเคไหม
ครับ
อ่า ถ้างั้นแม่ช่วยพ่อซื้ออีกยี่สิบ
คนครับ
เอาของมา แล้วก็ไม่ต้องถามหาอีกแล้วนะ แม่จะไม่ให้เล่น
ครับ
อันนี้เป็นของเล่นของพ่อกับแม่นะ โอเคนะ แบ่งกันเล่นนะพ่อ
ครับ
เราสองคน
ครับ
ฮะ
โอเคนะครับ
ครับ
เป็นการเทรดที่คุ้มมาก
กำไรมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกินอะ เป็นร้อยอะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อมาสิบบาท ไม่ได้ออกเองด้วย แล้วมาขายต่อพ่อกับแม่สี่สิบ เพื่อที่จะเทรดเป็นของอย่างอื่น เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่า
จะเป็นอะไร
จะเป็นอะไร ไปกัน
แต่แม่อย่าเอาไปลง อย่าเอา
บรินครับ เมื่อกี้เอาจักรจั่นสิบบาท ไปขายพ่อกับแม่ แล้วได้มาเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบ แล้วของที่ได้มาใหม่คือ
ขวา
ขวาน
ไม้
ราคา
สี่สิบและก็อย่างหนึ่งที่ซื้อมาเพราะว่าจะเอาตัวนี้เปลี่ยนเป็นเหล็ก ให้ตาช่วย
อืม ให้ตาช่วย อ่ะ โอเค ตามนี้นะครับ ขายเก่งครับ ขายเก่ง คนนี้ขายเก่ง โอเค ไป แค่นี้ บ๊ายบายก่อน